ปั้นอะไรดี เป็นคำถามที่พบเห็นได้บ่อย ไม่ว่าจะจากกลุ่ม Facebook กลุ่ม Discord หรือสื่อโซเชียลต่างๆ มักจะเกิดคำถามนี้อยู่เป็นประจำ ซึ่งมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้ามันเกิดขึ้นกับเกมที่วัดทุกอย่างด้วยค่าพลัง เพราะเกมเหล่านั้นก็น่าจะมี meta ที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว แต่นั่นแหละ มันมาเกิดขึ้นกับเกม arknights เกมที่ตัวละครแต่ละตัวหาตัวมาแทนได้ยาก เหลือแทนเบสได้ไหม ไม่ มวยนาแทนซิลแอดได้ไหม ไม่ ซากะแทนซีกได้ไหม ไม่ และนั่นแหละครับมันถึงเป็นปัญหา ด้วยทรัพยากรที่อุตส่าห์สะสมมา กับตัวละครที่ยังไม่ได้ขึ้น อี สอง แน่นอนว่ามีไม่พอสำหรับทุกคน มันก็เลยต้องเกิดคำถามนี้ขึ้นมา แต่นะ บางทีคำว่าปั้นตัวอะไรดีเนี่ย อาจจะไม่ใช่คำถามก็ได้ ทำไมถึงบอกแบบนั้นนะ ยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน sniper สามตัวนี้ปั้นตัวไหนดีฮะ เอ่มผมขอแนะนำเป็น Blue Poison ครับ เพราะว่าในบรรดาสามตัวนี้ถือว่าเล่นง่ายที่สุดแล้ว แถมยังตีได้หลายเป้าหมายด้วย มากไปกว่านั้นยังสามารถสร้างความเสียหายพิษได้ที่เป็น Art Damage เรียกได้ว่าครบเครื่องครับ แนะนำอ่าไม่อะผมจะปั้นเอพิลคนแบบนี้แหละฮะที่ผมบอก มันไม่ใช่คำถามครับ เขาแค่อยากรู้ว่ามีคนคิดเหมือนเขาหรือเปล่า อารมณ์มันเหมือนกับคุณมีความตั้งใจจะซื้อเกมเกมหนึ่งอยู่แล้ว แต่อยากไปถามเพื่อนว่าซื้อเกมนี้ดีเปล่า อย่างเงี้ย ถึงถึงเพื่อนตอบว่าไม่คุณก็จะซื้ออยู่ดี ซึ่งคนแบบนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่มีคำตอบอยู่ในใจ หรือยังลังเลกับการปั้นตัวละคร คุณมาดูคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้คำตอบแบบทั่วไป จะเรียกว่าคำตอบก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะผมจะมาตามหาสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ ผมเชื่อว่ามันต้องมี และผมจะตามหาสิ่งนั้น ขยายให้มันเห็นชัดขึ้น และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องการ ใช่ครับ ไปหาอะไรกินซะ <coughs> และเมื่อคุณเห็นสิ่งนั้นชัดเจนมากขึ้น มันจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจปั้นของคุณ เราไม่ได้จะมาตอบคำถามว่าปั้นอะไรดี อะไรไม่ดี แต่เราจะมาตามหาว่าเหตุผลที่คุณปั้นน่ะ เพราะอะไร Enjoy ครับผม กล้าพูดเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจมากกว่านั้น ถ้าเจอคำถามที่ถามว่าปั้นอะไรดี สิ่งแรกที่จะเข้ามาในหัวก่อนเลยก็คือ ปั้นอะไร แล้วคุ้ม เพราะถ้ามีคนมาถามผมแบบนั้นผมก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกัน และใช่ เมื่อมีคำถามก็ต้องมีคำตอบ แล้วมันเป็นคำตอบที่ ไม่มีถูกไม่มีผิด แถมถ้าคุณไปถามสิบคนก็อาจจะตอบไม่เหมือนกันสักคนก็ได้ เพราะการจะหาอะไรที่คุ้มสำหรับ ไอ ดี ของคุณ มันมีอะไรให้สังเกตเยอะ ตัวที่ปั้นแล้วเป็นตัวอะไร ตัวที่ยังไม่ได้ปั้นมีตัวอะไรบ้าง ตัวที่คุณปั้นเป็นสายอะไร คุณขาดสายอะไรหรือเปล่า โอ้เยอะแยะไปหมด ต่อไปก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่า งั้นไม่ตอบแล้วกัน เพราะถึงตอบไปยังไงก็เป็นการแก้ปัญหาที่ตัวบุคคล ถ้าอย่างนั้นจะขอมาแชร์แล้วกัน ด้วยประสบการณ์การเล่นเกือบ เก้าร้อย วัน นั่นหมายความว่าถ้าผมเล่นวันละสองชั่วโมง ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกวันที่เล่นวันละสองชั่วโมง กิจกรรมหนึ่งก็ล่อไปสี่ชั่วโมงแล้ว ด้วยประสบการณ์การเล่นขนาดนี้ ไม่ว่าจะพูดอะไรไปคุณก็ต้องเชื่ออย่างแน่นอนหรือถ้าคุณไม่เชื่อ
见为异常。了解详情请按零。由华。
ผมก็จะล้างสมองคุณเอง โอเค การจะปั้นตัวละครสักตัวหนึ่งให้คุ้มนั้น คุณต้องสังเกตถึงปัญหาก่อน ถ้าคุณฆ่าศัตรูช้า แสดงว่า damage คุณยังไม่พอ ก็ไปปั้นตัวละครประเภท guard sniper caster หรือตัวอื่นๆที่สามารถทำ damage ได้ ถ้าคุณโดนตีตายเร็ว แสดงว่าตัวแท้งกับตัว heal ของคุณยังไม่ดีพอ อะไรประมาณนี้ หรือถ้าจะมองให้ลึกกว่านั้น ทำไมคุณถึงฆ่าศัตรูช้าล่ะ อ๋อ มันมีเกราะเยอะ แสดงว่าต้องใช้ caster จัดการ ไม่ก็ตัวละครที่ตีเป็นเวท ทำไมโดนตีตายเร็วจัง อ๋อ ตีเป็นเวท งั้นก็เน้นไปที่การ heal เป็นหลัก เกราะไม่ต้อง อย่างนี้เป็นต้น หาสิ่งที่ขาด แล้วก็หาตัวมาอุดสิ่งที่ขาด มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด เพราะถ้าคุณขาดร้อยข้อ แสดงว่าคุณก็ต้องปั้นร้อยตัวอย่างนี้ ใช่ไหม มันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือปั้นตัวละครที่เก่งรอบด้าน damage ได้ แท้งได้ อะไรแบบนี้ แต่กว่าจะมีตัวละครแบบนั้น หรือกว่าจะปั้นตัวละครแบบนั้นขึ้นมาใช้ได้ ก็น่าจะใช้เวลาระดับหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะเป็นหกดาว ก็แล้วแต่ว่าคนอื่นจะแนะนำแบบไหน เพราะว่าคนเราอาจมองคำว่าคุ้มไม่เหมือนกัน ปั้นเยอะๆสิ คุ้ม ปั้นตัวเก่งๆไปเลย คุ้ม สิบคนก็สิบมุมมอง แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ มันคุ้ม นั่นแหละฮะเหตุผล ปั้นซะ ปั้นเพราะชอบ ฟังดูเป็นอะไรที่ง่าย เพราะเอาจริงๆ เหตุผลแค่นั้นก็มากเพียงพอแล้วสำหรับการจะปั้นตัวละครตัวหนึ่ง แต่เอาเข้าจริงๆ ความชอบย่อมมีหลากหลายอยู่แล้ว คุณอาจเล่นเกมนี้เพราะคุณชอบเนื้อเรื่อง คุณอาจเล่นเกมนี้เพราะคุณชอบตัวละคร คุณอาจเล่นเกมนี้เพราะคุณชอบ gameplay ด้วยเหตุนี้ผมขอแบ่งความชอบออกเป็นสองกลุ่มแล้วกัน กลุ่มที่หนึ่ง ชอบตัวละคร ก็อาจจะเป็นนิสัยใจคอ ดีไซน์ ตัวจิบิ หรือแม้กระทั่งเสียง แล้วก็มีอีกมากมายที่ผมไม่ได้พูด เพราะตัวละครตัวละครหนึ่งก็ไม่ได้มีจุดเด่นที่จุดเดียวแน่นอน กลุ่มที่สอง ชอบการละเล่น ก็คือคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้เพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะ เรียกได้ว่า skip เนื้อเรื่องกันเป็นว่าเล่น แต่เรากลับมาที่กลุ่มที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ชอบตัวละคร การจะชอบใครสักคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย คนเกิดใหม่ทุกวัน อนิเมะสร้างใหม่ทุกปี กาชามาทุกเดือน แต่ก็อย่างที่พูดไป แค่ชอบ เหตุผลมันก็มากพอแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ลองเปิด ไอ ดี ของตัวเองดูสิ แล้วก็ดูว่าตัวละครที่คุณชอบ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับใครที่ไม่มีตัวละครในดวงใจ หรือตัวที่ชอบ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ เลือกมา ผมรู้ความชอบมันเลือกไม่ได้ แต่ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกที่จะชอบ แต่ถ้าผมเลือกผิดหรือไม่ได้ชอบแล้ว ผมก็แค่เปลี่ยน แต่ถ้าสิ่งที่ผมเลือกผมยังชอบมันอยู่ ผมก็จะยังชอบต่อไป ผมหวังว่าจะยังไม่มีใครเลิกกันเพราะคลิปนี้นะ ผมชอบซากะมากครับ เอ่ม ถ้าจะพูดให้ถูก ผมหมายถึงรูปข้างบน ส่วนตัวที่เห็นภาพนี้ครั้งแรก เรียกได้ว่าถูกใจมากๆ มันไม่ใช่ภาพที่เป็นภาพทั่วไป เพราะถ้าเป็นภาพทั่วไปมันจะมีขอบสีดำๆ แล้วก็ลงสีใช่ไหม แต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันคือถมดำ แล้วก็ลงสีขาวเป็นลวดลายให้เป็นหน้าคนได้ โห มันโคตรเท่อะ แล้วก็เหมือนจะมีอะไรแบบนี้ในเกมนิเกะด้วย อ๋อ ผมไม่ได้เล่นนิเกะนะ แต่ผมจำได้ว่ามีตัวตัวหนึ่งแหละ ผมไปเห็นมาใน YouTube โอ้โห เท่มากอะ ถูกใจสุดๆเลย แต่เอาจริงๆ สิ่งที่พูดมานี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมเลือกจะชอบ มันอาจจะมีบางส่วนที่ถูกใจผมอยู่แล้วก็ได้ แต่ทุกวันนี้ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม อาจจะมีลดลงบ้าง เพราะเห็นบ่อยอะนะ แต่ชอบก็คือชอบ เนี่ยแหละครับเหตุผล เพราะไม่งั้นซากะผมคงไม่เก้าสิบหรอก ชอบการละเล่น สิ่งที่จะเป็นจุด spark ที่ทำให้อยากปั้นสุดๆ ที่เห็นแล้วแบบ เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ถามจริง สิ่งเหล่านั้นส่วนมากมันจะเกิดจากการดู YouTube เห็น showcase ต่างๆ หรือตัวอย่างตัวละคร หรืออาจจะมาจากการอ่าน skill เฉยๆก็ได้ หรือถ้ารวมให้พูดง่ายๆก็คือ มันน่าสนใจ มันน่าเล่น ของมันต้องมี แล้วทำยังไงอะ ถึงจะทำแบบที่พวกเขาทำได้ ก็ปั้นสิครับรออะไร โอ้ นี่มันการล่อซื้อดีๆเลยนี่เอง ทาสการตลาดโดนแน่ ข้อนี้อาจฟังดูแปลกๆ มันจะมีคนคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมจะไม่มี ก็นั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้ และสิ่งนี้จะเป็นผลพวงมาจากข้อที่สอง กลุ่มที่สอง ก็คือของมันต้องมี แต่ต่อให้คุณอยากเล่นมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่มีของ หรือไม่มีตัว คุณก็ไม่สามารถเล่นได้ และนี่ก็คือประสบการณ์ตรงจากผมเอง <coughs> ผมอยากเล่นลีมาก เรียกได้ว่าแค่เห็น skill ของลีคือแบบตัวเนี่ยต้องโดน แล้วก็เตรียมของรอ เตรียมอะไรรอให้เรียบร้อย พอตู้กาชามา เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัว การ์ดเหลืองหมด ตัวเหลืองไม่มี ทั้งๆที่รู้นะ ว่าครั้งต่อไปอ่ะจะมีทอนมาให้แลกแต้ม ไม่สน คือฉันต้องการลีเท่านั้น และใช่ครับ การเตรียมการนั้นสูญเปล่า เสียใจ อุตส่าห์เตรียมของมา อย่างดี แต่ตัวไม่ออก มันก็สูญเปล่า และตั้งแต่วันนั้นมา ผมก็ยังไม่มีลีเป็นของตัวเองเลย แต่พอหันกลับมาดูเพื่อนตัวเอง เพื่อนผมกดได้ลี แล้วมันไม่ปั้น แล้วมันก็รอผมอยู่อย่างนั้นน่ะ ไม่มีลีอ่ะดิ มีอะเป่าลีอ่ะ ฉันรู้ว่าแกดูคลิปนี้อยู่ ไม่รู้หรอกว่าดูมาถึงตรงนี้หรือเปล่า อย่าให้ฉันรู้เลยที่บ้านแกนะ โอเคฮะ เรื่องส่วนตัว เราจะไม่ทะเลาะกัน เขาเป็นเพื่อนที่ดีครับ ให้อภัย ผมก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากเติมเกม ซึ่งสำหรับเกม arknights แล้ว ผมจะเติมตอนที่ผมเวลตันเท่านั้น นั่นหมายความว่าผมยังเป็นผู้เล่นสายฟรีอยู่ จนกว่าจะเวลร้อยยี่ งั้นก็คงมีแค่ทางเดียวก็คือ รอต่อไป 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 รอจนไม่อยากจะรอ จนผมรู้สึกอยากได้ตัวละครอื่นมากกว่าแล้วอะผมก็เลยเอาทรัพยากรบางส่วนมาลงให้กับโรบิน ซึ่งถ้าถามว่าเสียดายไหม ก็ใช่ แต่จงจำไว้นะครับ ถ้าเราสร้างสิ่งที่เราต้องการไม่ได้ เราก็เปลี่ยนความต้องการของเราก็ได้ บอสกิรติเคยพูดผมไม่ได้พูด เนี่ยแหละครับเหตุผล เพราะถ้าผมได้ลีในวันนั้น ผมก็คงไม่มีโรบินในวันนี้ ก็ ก็แค่อยากไง ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรก็ได้นี่ บางทีนะบางที สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ อาจไม่ตรงกับใจคุณเลยด้วยซ้ำ เพราะทุกคนก็ย่อมมีเหตุผลเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่แค่ไหน ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุผลทั้งสิ้น ซึ่งผมก็ไม่สามารถทำทุกเหตุผลบนโลกได้ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้ว ผมหวังว่า มันจะช่วยในการตัดสินใจปั้นตัวละครของคุณ ไม่มากก็น้อย หรือไม่ก็ทำให้มันแย่กว่าเดิม ที่ต้องใช้คำว่าช่วยตัดสินใจ เพราะว่าผมรู้ คำถามนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับผู้เล่นใหม่ มันเกิดขึ้นกับทุกคน ทุกช่วงเวลา ผมเลยทำคลิปในรูปแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้าน ผมไม่ได้ทำคลิปเพื่อตอบคำถาม แต่ผมทำคลิปนี้เพื่อที่จะช่วยตัดสินใจ ช่วยหาเหตุผล ช่วยตามหาสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ ผมไม่ได้เลือกตัวละครมาให้คุณ แต่ผมให้คุณนั้นเลือกตัวละครด้วยตัวเอง เพราะไม่ว่าใครก็ตามก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ดีเท่าตัวคุณแล้ว ไอดีก็ไอดีของคุณ เหตุผลก็เหตุผลของคุณ ของที่อุตส่าห์หามาก็เป็นของของคุณ สุดท้ายนี้ขอใช้คำพูดเท่ๆ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังเคลิ้มกับเสียงเพลง epic epic <coughs> จงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง เอาล่ะ ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เวลาของผมหมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ ในโปรเจกต์ถัดๆไปด้วย ขอบคุณที่รับชม